เปิ้ลชอบให้มีจุดน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้เปิ้ลว่ามันสวยมากๆเลย นี่น่ารักมากทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับเปิ้ลและช่องคุณนายตื่นสายกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากักตัวอยู่บ้านกันใช่ไหมคะ แล้วเปิ้ลก็อยากจะทำบ้านให้เหมือนคาเฟ่แก้เบื่อกันค่ะ วันนี้เปิ้ลก็เลยจะมาทำเมนูนิวยอร์คชีสเค้กบาร์กินที่บ้านนะคะ ให้เหมือนกินที่คาเฟ่กันเลย งั้นเรามาเริ่มจากวัตถุดิบที่เราจะใช้ทำกันเลยนะคะ ครีมชีสค่ะ ครีมชีสเนี่ยเปิ้ลเอาออกจากตู้เย็นแล้วนะคะ ทำให้เป็นครีมชีสที่อุณหภูมิห้องค่ะ แล้วก็มีแครกเกอร์นะคะเปิ้ลใช้ทั้งหลอดเลยค่ะ มีแป้งข้าวโพดค่ะ น้ำตาลนะคะ ครีมเปรี้ยวค่ะ ถ้าเกิดใครไม่มีหรือหาไม่เจอใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติก็ได้ วิปครีมค่ะ มะนาว มีเนยละลายนะคะ ไข่ไก่สองฟอง เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นเนี่ยเราจะใช้แครกเกอร์ทั้งหมดนะคะ ทั้งหลอดเลย เปิ้ลก็จะทำแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้อย่างเงี้ยค่ะ เอามากินวันละนิดวันละหน่อย เรากินกับชากาแฟหรือน้ำที่เป็นแบบน้ำโซดาก็ได้นะคะ เปิ้ลว่าอร่อยมากเลย ก็บี้เขานะคะ ให้ละเอียดละเอียดนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะบี้เขาแบบเบื้องต้นก่อนเลย เดี๋ยวเปิ้ลจะเอาใช้ปั่นให้ละเอียดเลย เพราะว่าถ้าเกิดยิ่งละเอียดอ่ะ เขาจะเข้ากับเนยได้ดีค่ะ นี่ค่ะ เปิ้ลจะใช้ตัวช่วยเป็นตัวปั่นนะคะ ก็จะทยอยเอาเข้าปั่นให้ละเอียดที่สุดค่ะ วันนี้อากาศที่อื่นเป็นยังไงบ้างคะ ที่เชียงใหม่แบบร้อนมากเลย แต่พยากรณ์อากาศเขาก็บอกว่าฝนจะตกนะ อืม ละเอียดดีมากเลย เราปั่นให้ละเอียดขนาดนี้เลยนะ ถ้ามันติดบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ เนยละลายเนี่ยเปิ้ลใช้อยู่ที่ สี่สิบ กรัม ต่ออันนี้หนึ่งหลอด หลอดหนึ่งมันจะหนึ่งร้อยแปดกรัมค่ะ ก็เทลงไปหมดเลย ที่ติดอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ ไว้ก่อน นี่ค่ะ แล้วก็ผสมเขาเข้าด้วยกัน โอ้โห เข้ากันแล้ว พักไว้ก่อนนะคะ เอาพิมพ์มาค่ะ เปิ้ลใช้พิมพ์ไซส์นี้นะคะ พิมพ์เหมือนพิมพ์ขนมปังอะค่ะ พิมพ์เค้ก baking paper ค่ะ จะมีเนยติดติดตรงนี้เนี่ยค่ะ เนยมันจะเหลืออยู่นะ เห็นปะ นิดนึง ก็เอาทารอบๆ ให้เขาช่วยยึดเกาะ หลังจากที่ทับพิมพ์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะนำตัวแครกเกอร์ที่ผสมกับเนยละลายนะคะ เอาใส่เป็นฐาน เฉลี่ยให้เขาเท่าๆกัน สูตรนี้ง่ายนะคะ แล้วทำออกมาสวยแล้วก็เก็บได้นาน เพิ่นทำครั้งก่อนนี่โห กินได้เป็นอาทิตย์เลย พยายามกดให้เขาแบนๆแน่นๆนะคะ และเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ตู้เย็นค่ะ สิบห้านาทีค่ะ ระหว่างนี้เราก็มาทำตัวครีมชีสกันเลยนะคะ ครีมชีสค่ะ เปิ้ลใช้หนึ่งก้อนเลยนะคะ ก้อนนี้ก็สองร้อยห้าสิบกรัม ใส่หมดเลยค่ะ ถ้าเป็นในตู้เย็นเลยมันจะแข็งนะคะเนี่ย แต่นี่เป็นอุณหภูมิห้อง เนื้อเขาก็จะอ่อนลงมาแล้ว อืม หอมมาก กินครีมชีสเปล่าๆก็ได้ไหมเนี่ย ต้องใช้ตัวนี้แล้วล่ะ เปิ้ลเปลี่ยนอุปกรณ์ ทำให้ครีมชีสอ่อนตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลก็จะใส่ครีมเปรี้ยวต่อเลยค่ะ ครีมเปรี้ยวนะคะ เปิ้ลก็จะใส่ครึ่งถ้วยใช้ไปเลยค่ะ ครึ่งถ้วย เพราะว่าจะได้เซ็ตตัวแล้วก็รสชาติดี ครึ่งถ้วยเลยนะคะ ผสมให้เข้ากัน เดี๋ยวจะใช้น้ำตาลนะคะ น้ำตาลแปดสิบกรัมค่ะ เทลงไปเลยนะคะ คนยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะหนืดๆ ออกแรงนิดนึง แต่เหมือนว่าเราก็ออกกำลังกายไปในตัว <laughs> นี่ค่ะ มะนาวหนึ่งซีกนะคะ บีบลงไปเลยค่ะ ก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ นะคะ ตอนนี้เข้ากันได้ดีแล้วก็จะคนง่ายขึ้น ใช้แป้งข้าวโพด สามช้อนโต๊ะค่ะ เปิ้ลก็กะปริมาณเอานะคะ เปิ้ลใส่ส่วนผสมทีละอย่างแล้วก็คนทีละอย่างแล้วก็คนนะคะ แต่ถ้าใครสะดวกจะใส่พร้อมกันแล้วก็คนก็ได้พอดีเปิ้ลอยากให้เขาเข้ากันนะคะ ให้เขาละเอียดที่สุดเปิ้ลก็เลยจะใส่ส่วนผสมทีละอย่างทีละอย่าง หลังจากนี้เปิ้ลจะใส่ไข่ไก่สองฟองนะคะ ไข่ไก่ที่เปิ้ลใช้เนี่ยเป็นไข่ไก่เบอร์สามค่ะ ใส่ทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงเลยค่ะ แล้วเปิ้ลขอจัดการกลิ่นนะคะ ด้วยกลิ่นวานิลานิดนึง เหมือนเดิมค่ะ ทำเสร็จแล้วก็คนเข้าเข้าด้วยกันอีก คนเบาๆนะคะ สีเริ่มสวยแล้วใช่ไหมทุกคน <laughs> เห็นไหมคะ น่ากินมากเลยอะ <laughs> สูตรนี้ต้องอบนะคะ เพราะว่ามีการผสมแป้งลงไป และสุดท้ายเลยนะคะ วิปครีมค่ะ นี่ ห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ ครึ่งหนึ่ง ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยคราวนี้ ผสมเป็นแบบเนื้อเนียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พอดีกับฐานนะคะ ที่เราใส่ตู้เย็นไว้ ไปเอาในตู้เย็นกันค่ะ นี่ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ แข็งแล้ว พร้อมค่ะ เอาชีสเค้กเนี่ยค่ะ ตัวชีสเค้กเทลงไปในพิมพ์นะคะ อย่างละครึ่งครึ่งค่ะ เทลงไปเลย จับแบบนี้ค่ะ กระแทกนิดนึงนะคะ ไม่ให้เขามีฟองอากาศ แต่ถ้าเขายังมีก็ไม่เป็นไร เอาส้อมค่ะ แบบนี้ เอาส้อมมา แทง แทงก่อนนะคะ นี่ไม่ให้ ไม่ให้ฟองอากาศเกิด นี่นะคะ ทุกคนก่อนอบนะคะ เราจะใช้น้ำร้อนนะคะ ใส่เข้าไปในถาดอบแบบนี้เลยค่ะ น้ำร้อนเลยนะคะ ไม่ได้ใส่เต็มนะคะ ใส่แบบรองฐานเขาอะค่ะ เอาตัวถาดอบเค้กวางได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ใส่เข้าไปทั้งถาดเลย แล้วก็มีทั้งน้ำร้อนนะคะ แล้วปิดเลยค่ะ นี่ <laughs> มาที่อุณหภูมินะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ แล้วก็ปรับไฟเป็นบนล่างนะคะ สามสิบนาที ตอนนี้นะคะ เนื้อแป้งอะสุกแล้ว น่ากินแต่โอ้โหกลิ่นนี่แบบว่าหอมฟุ้งมากเลย แต่ว่ายังไม่ครบเวลานะคะ ถ้าเดี๋ยวครบเวลาเนี่ยเปิ้ลจะเพิ่มอุณหภูมิไฟนะคะ เพื่อที่จะให้ข้างหน้าเขาเป็นสีออกเหลืองทองอย่างเงี้ย ให้มีความไหม้นิดๆสวยๆ รอแป๊บนึงนะคะ อุ๊ย พอดีเลย พอเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องเอาเขาออกนะคะ นี่เรามาปรับไฟตรงนี้ค่ะ ปรับแล้วก็เพิ่มเวลาอีกประมาณห้านาที นี่ ช่วงรอเปิ้ลก็เดินเดินเดินแล้วเปิ้ลก็มาเจอว่า โอ้ยบ้านเปิ้ลมีกล้วยออกอีกแล้ว นี่ค่ะปลีกล้วย งอกมาอีกแล้ว โอ้ยจะได้กินกล้วยอีกแล้ว นี่นี่นี่เปิ้ลให้ดู เห็นไหมคะ นั่นอีกหนึ่งเครือ <laughs> แต่ว่ายังยังเอาลงไม่ได้เขายังเหลียบอยู่ เดี๋ยวรอให้เขากลมๆ ใกล้จะครบเวลาแล้วค่ะทุกคน หน้าตาน่ากินไหมคะ หลังจากที่ครบเวลาเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเปิดเตานะคะ ทิ้งเขาไว้จนกว่าจะเย็นแล้วเดี๋ยวค่อยเอาออกมาค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเปิดฝาเตาด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราทำแบบนี้ตัวเค้กเขาจะไม่ยุบลงค่ะ ทรงเขาจะสวยแบบนี้ตลอดเลย น่ากินเนาะ เปิ้ลชอบให้มีจุดน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้ เปิ้ลว่ามันสวยมากๆเลยอะ นี่ค่ะ ตอนนี้เย็นแล้วนะคะ เราก็เอาเขาเข้าไปแรปพลาสติกค่ะ
เย็นแล้วก็กินดิ
ยังค่ะ แรปพลาสติกแล้วก็แช่ตู้เย็นอีกหนึ่งคืนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตัดเป็นนิวยอร์คชีสเค้กบาร์กัน ดูหน้าสิคะ ดูสิ น่ากินเนาะ นี่ค่ะทุกคน หน้าตานิวยอร์คชีสเค้กที่เย็นสนิทดีแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าเรายังตัดไม่ได้นะคะ เราต้องแรปพลาสติกใสแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน แล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะมาตัดเป็นชิ้นๆให้ดูกันค่ะ นี่แบบนี้เลยค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเปิ้ลจะเอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ เราจะแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราจะทำเป็นชิ้นสวยๆกันค่ะ นี่ค่ะ นิวยอร์คชีสเค้กนะคะ เราก็กินกับกาแฟดริปร้อนๆแบบนี้ก็ได้ โอ้ยมันจะเข้ากันมากเลยนะคะ นี่ค่ะ และนี่คือนิวยอร์คชีสเค้กนะคะ ที่เราเซตไว้หนึ่งคืนในตู้เย็น อืม น่ากินนะพี่ฮะ น่ากินไหมคะ โอ้ มีกระดาษแบบนี้นะคะ ก็จะถอดง่ายมากแบบนี้เลย โอ้ ดีมาก มีเศษนิดนึงชิม อืม
เผ็ดด้วยเหรอ
อร่อย แต่งขอบด้านข้างเขาแบบให้เรียบนะคะ แต่ไม่ต้องทิ้งนะ เราก็เก็บไว้กินได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าตอนนี้เราอยากได้บรรยากาศเหมือนแบบว่าอยู่คาเฟ่ใช่ไหมล่ะ ก็แต่งนิดนึงเนี่ยค่ะ เราก็กะแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวจัดใส่จานค่ะ นี่น่ารักมากทุกคน นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเปิ้ลก็จะเอาสะระแหน่นะคะ ไปแต่งหน้าเขา นี่ นี่ เด็ดออกมาได้เลย นี่ส่วนเล็กๆที่เปิ้ลทำไว้นะคะ มีตรงมุมนี้อีก เราก็สะระแหน่เนี่ยแต่งนิดนึง วางแปะลงไปแบบนี้ เราก็จะได้นิวยอร์คชีสเค้กบาร์สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ กักตัวอยู่บ้านก็มีคาเฟ่อาหารขนมนิวยอร์คชีสเค้กบาร์อร่อยได้ ไปค่ะ ไปกินกาแฟกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน หน้าตาน่ากินไหมคะ อุ้ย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 ตื่นเช้ามาก็มีคาเฟ่ในบ้านนะคะ ถ้ายังไงเปิ้ลก็ฝากทุกคนติดตามคลิปของเปิ้ลคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเปิ้ลก็จะขยันทำคลิปออกมาเป็นไลฟ์สไตล์ออกมาเรื่อยๆ แต่ถ้ามีโอกาสได้เที่ยวหรือว่าพาไปกินที่ไหนเงี้ย เปิ้ลก็จะทำออกมาให้ดูอีกนะคะ ถ้ายังไงวันนี้ขอตัวก่อนแล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ตัดเลยนะ
<laughs> ตัดเลยค่ะ
อืม เลอเต่า
เหมือนมาก อืม
<laughs>
เฮ้ยอร่อยมาก
อร่อยเพราะทำเองหรือเปล่า
อืม อร่อยมาก ไม่เราใช้ของดีด้วยไง
อืม
ทุกอย่างดีหมดเลย แล้วก็ไม่หวานมาก
อืม
อืม เพราะปริมาณน้ำตาลเราใส่เองได้ว่ามากน้อย
อืมอืมอืมหวานกำลังดี
อืม อืม อร่อยมาก กินอีกคำนะ ถ้าเกิดเราเซตในตู้เย็นใช่ไหม มันก็จะแบบอย่างเงี้ยค่ะ กินง่ายเห็นปะ มันจะเป็นชิ้น มันจะไม่ร่วนอ่ะ
อืม
อืม ดีมากเลย อื
อืม หอม
กินเสร็จเดี๋ยวก็อาบน้ำนะคะ